สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วโดดเหมือนกับลูกบาสไปเร็วนู่น กัดป่าน้องขึ้นไปกันกัด แล้วไอ้น้ำทำไมไม่ขึ้นมาข้างบนอ่ะขึ้นมานู่นที่บางอ่ะ ลงมาแล้วบังกัด ดูไปโดดมันลูกบาส มานี่ปาอัดวิดีโอไว้เร็วลูก ไอ้น้ำขึ้นไปข้างบนกับบังเลยไป ขึ้นไปข้างบนกับบังนู่นไป อืม บ้านลมมีตั้งสามสี่หลัง ฝนก็มาเลยพี่น้องเออ นกเลยและเด็กตัวงานนี้ไฟล้านดวงจัดนักทันทีเลย อันนี้สำหรับเด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ อ่า มีโกคลาสด้วย โอ้ ล้มดังโครมเลย อ๋อจิงจาสวรรค์ครับมีร่องวงใหญ่ๆแต่มีโบบลีน ซี่ครับ อ๋อ เดี๋ยวไปเล่ผมยังได้มั่งเดี๋ยวป้าเดินไปเล่ เอ๊บอลนี่ มันยาก อ๋อนี่บลูเบอร์รี่ลูกบอล โอ้นี่ต้องล้าง นี่อะไรล่ะละข้างบนนี่ อ๋อนี่มีรถด้วย รถเบรกเบรก ว้าว จัง ไอ้นี่ ชิงช้าวงใหญ่ครับ เจอกับ เรือสวิต ไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้ อ่าไอ้นี่คือรถบัม บัมรถบัมเด็ก นี่อะไรก็งานกับมึกยักษ์ อ่า ตอนนี้ยังไม่มีคนที่รอคนเลยก่อน แล้วก็มีรถไฟไล่กระบวนมากเลยครับหนึ่งสองสามสี่กระบวนครับรถไฟ อ๋อมีบลูเบอร์รี่ตรงนี้ นี่อะไรเอ่ยโอ้ปลาครับ มีปลาครับสวยๆครับ มีบ้านลมอีกสองหลังบ้านลมเยอะแปลก ต้องหกหลังเลย อ๋อนี่รถไฟรถไฟเริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาแล้วครับผมกับวันนี้ เออ ว้าว มีสนามรถด้วย เอาความสวยงามมาฝากครับอ๋อนี่มีกล่องพิโนด้วย เล่
ความสยองขวัญกำลังมาเยือน
โอ้ เล่ของเล่อยาก
คุณกล้าพอที่จะทดลองกับมัน
บ้านพี่ปอมนี่ครับไม่ใช่บ้านพี่สิง
พิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยเราขอท้าให้ลอง บ้านผีสิงบ้านผีปอบเรายกบ้านนี้ดูมาให้คุณพิสูจน์กันถึงที่มาลองพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยว่าคุณเก่งแค่ไหน ท้าทายความมืดท้าทายความกลัวจูงมือลูกจูงมือหลานจับมือแฟนเกาะกันให้แน่นเข้ามาดูเข้ามาดูเลยครับไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น ว่าผีหรือคน เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา
มีการเติมน้ำกันครับ
เข้ามาครับฉันอยู่ในบ้านนี้แล้วอยู่ตรงหน้าท่านแล้วเชิญเข้ามา เข้ามาครับ
โอ้มีลูกหมูด้วย มีการให้นมลูกหมูด้วย เฮ้ยกระต่าย น่ารักจังเลย เฮ้ยนี่หนัวเลย มีปลาตัวเล็กด้วย มาแล้วครับ นี่รถไฟวิ่งผ่านขบวน โอเคประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ